เฮ้ยนี่เล่นสูงไม่ต้องถ่ายกันนะ
แหมต้องถ่ายกันด้วย โอ้เสียงดีเพราะ
เครื่องมันหยาบอ่ะ
นี่เราจะซื้อเลยเหรอ อ๋อไม่ได้เลย
พี่หมูมาถ่ายรูปเร็ว มาถ่ายรูปเร็ว
น่าจะเบากว่า
เบากว่า
น่าจะเบากว่าห้าร้อย
รอบมันไม่จัด
มันสร้างใหม่เนี่ยสิบสอง
มอเตอร์แค่พันพันร้อยเควี ตัวพัน
ท็อป
โอ้สิบสองตัวมันใหญ่ ถึงหน้ามัน
แหมเอาเปรียบดูดิ
ของมันโม่ไว้
เออ
ไปฉีกเร็วเนาะ งานนี่เร็วมากเลย
มันต้องชาร์จกับพี่อะชาร์จกับมาถ่ายดิ
ฮะ
เอามาทำไมกล้องอะ
ติดอะไรกัน เออ กลัวติด servo ไว้นะเออ servo มันอามันเบียดอยู่ผมว่าแน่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 ว่ามันมันไม่ไป
น่าไม่ค่อยจะไปเลย
เก่งไปทำอาร์มใหม่เถอะ อาร์มมันเบียดถือว่าแน่นอนเลย เออเนาะ อืม เล่นสเลดไม่ได้เนี่ยดูรอบไม่จัดไม่สะบัดได้ป่ะ
ไม่ได้แล้ว นี่แหละครับพี่น้องผลงานของกบฏลงเตา
โหไวมากเลยอาร์ม น่าจะ มีปัญหาเรื่องอาร์มเนี่ยน่าจะคิดว่า
มันดีมาก
อาร์มมันติดเก่ง ไหนไหน ติดอาร์มแน่นอนเลยดูขยุกขยุกอ่ะ